สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้มาเรียนเรื่องประโยคคำถาม Where are you from? คุณมาจากประเทศไหน ไปดูบทสนทนาเลยค่ะ Where are you from? I'm from Japan. คุณมาจากประเทศไหน ฉันมาจากประเทศญี่ปุ่น ถาม you ประธานคือ you ตอบ am. Where Andre from? ซ้ายมือนะคะ Andre เป็นผู้ชาย คำสรรพนามเราไม่ใช้ชื่อเราใช้คำสรรพนามแทน He's นะคะ ขวามือ He's from France. เขามาจากประเทศฝรั่งเศส Where's Kara from? คาร่ามาจากประเทศไหน ซ้ายมือคาร่าเป็นผู้หญิง ประธานสรรพนามแทนตัวคือ she ขวามือนะคะ She from Spain เธอมาจากประเทศสเปน กรณีที่ไม่ใช้ชื่อนะคะ เราจะใช้คำสรรพนาม she แทนนะคะ ประธานคือ she. Where is she from? เธอมาจากประเทศไหน She is from China. ประธานเป็น he ค่ะ Where is he from? เขามาจากประเทศอะไรหรือมาจากประเทศไหน He is from England. และอีกหนึ่งประโยคคำถามที่เราควรทราบ เราสามารถใช้ประโยคนี้ได้นะคะ Where do you come from? คุณมาจากประเทศอะไร I come from Laos. ฉันมาจากประเทศลาว นักเรียนฝึก ใช้ประโยคคำถาม และฝึกตอบประโยคคำถาม สมมุติชื่อประเทศได้นะคะ แล้วส่งคลิปเพื่อมารับคะแนนกับคุณครูนะคะ